4โอ้โห 15คุณนึกว่าจะได้คอมพิวเตอร์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับเสือครับเสือโบ Channel นะผมที่เป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิว Slot บาคาร่าทุกเกมนะผมใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมอะไรเนี่ยสามารถบอกมาได้เลยนะใต้คอมเมนต์นะผมก็วันนี้จะมาอยู่ในเกม Crypto Gold นะผมซึ่ง crypto ช่วงนี้มาดังแล้วมาแรงไม่ใช่ช่วงนี้ดิมันบูมบูมแล้วมันก็ drop ไปแล้วดิตอนนี้มัน drop ไปแล้วนะครับผมทุกท่านก็มาอยู่ในเกมนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี่เป็นเกมครั้งแรก ของผมเลยแล้วที่มาเล่นเกมเนี้ยสนใจเกมนี้เพราะว่าTikTok มีคนทำลง TikTok YouTube Facebook ทำลงไว้หมดแล้วผมไปดูแล้วมันแตกดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันจะแตกดีหรือว่ามันจะ ง่อยแหกตานะครับผมทุกคนก็มาดู นะครับผมกดก็มาในเกมเฮ้ย เพลงมันได้เหมือนเข้าผับ เชอะ บุ๊บุ๊ ไป เชะ วาซานนะผมพอหอมปากหอมคอนะผมก็เกมนี้ น่าจะเหมือนเกมทั่วๆไปนะครับผม ก็ซื้อฟีเจอร์ต่ำสุด75 บาทสูงสุดน่าจะเป็น 7,500 ป่ะ โอเคเหมือนเดิมแล้วก็ bet 200 400เนี่ยจะไม่มีซื้อ free spin นะผมจังหวะนี้ ยังไงผมขอ warm ก่อนแล้วกันเนาะ30 ทีเดี๋ยวรอบ50แล้วสูงไปเอาสัก30รอบละ30 30 ทีปฏิบัติ จังหวะแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น จังหวะ2 free spin 3มา โอ้โหเมื่อกี้ถ้า4อ๋อใช้4คือเมื่อกี้ถ้า4จบ ถ้า4จบเลยปิดคลิปเลย Y 2 Y อู้ยเชี่ย400 What the fuck เฮ้ย เชี่ยกูอึ้ง มาถึงก็จัดให้เลยเหรอแต่แหมมาเริ่มต้นแผ่วปลายหรือเปล่า โอ้ย Y ไม่มานะครับผมถ้าอุ้ย Y มาหนึ่ง แค่หนึ่งช่อง ไป น่ากูว่าแล้วมันแผ่วปลายนะเนี่ยมันแผ่วปลายนะ กลับมาเท่าทุนแล้วเนี่ยแผ่วปลายปะเนี่ย เหลือ11 ทีนะ มาครับ60มาครับ12 Y 1 22โอเคพอได้ อุ้ย2 วาย 2 วายมาอีกแล้วทุกคน396 บาท ชี้ปิดคลิปได้เลยนะ จริงๆนี่ขนาดไม่ซื้อฟีเจอร์นะทุกคน หลอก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 จะมาเป็นคลิปอะไร อย่าบ้า เราต้องมาซื้อ free spin รีวิวด้วย นะว่าเกมนี้มันเฟี้ยวเปล่า นะครับผมก็เดี๋ยวจะขอสิ สูงไปสูงไปสูงไป ขอสัก750กำลังดี นะครับผม750กำลังดีนะครับผมไป อันนี้คือหน้าตาของ โบนัสการเข้าโบนัสนะฮะ อ๋อแสดงว่าใช้4โอเคได้แค่4นะครับผมก็จะได้5ได้6ทุกคน นี่คือหน้าตาของ free spin นะ ไปไม่รีรอแล้วไม่รอช้าเสียเวลา เวลานี้เวลา 3:30 นะครับผมทุกท่าน เพราะฉะนั้นต้องทำเวลานิดหนึ่ง ใน free spin เนี่ย ในโบนัสเนี่ยมีตัวคูณนะ โอเคโอเค คือผมยังไม่เคยได้ นี่เลยอะแบบว่า คือยังไงถ้าได้มันต้องแบบ Y แล้วก็ ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้เงินไหลแล้ว แถวปลายเหรอ แถวปลายเหรอ ไม่มี Y มาเลยนะ แกไม่มี Y ให้เราเลยนะ Y มา โอ้ Y ตัวเดียวเองวะ ก็ยังนะ Y มา10 แม่เจ ไอ้บ้า Y มาอีกตัว10 72 ผมยังไม่ปังว่ะ นะยังไม่ปังยังไม่ปังนะครับผมน่าจะขาดทุน น่าจะขาดทุนหรือเปล่า โอเคขาดทุนนะฮะก็ไม่เยอะมากขาดทุนไม่เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวไปกันต่อเท่านี้จิ๊บจิ๊บ เท่าเอ้ยกลับมาเท่าทุนนะ กลับมาเท่าทุนนะฮะเพื่อน โอ้โห4 spin อีกแล้วอ่ะอยากได้5อยากได้6อ่ะ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อสักครั้งนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ถ้าแตกไม่แตกไงเนี่ยท่านผู้ชมไปพิจารณาดูแต่ผมมองแล้วเนี่ย work เกมนี้ work คือใช้ดวงไม่เยอะเลย เกมเนี้ย จริงๆจริงๆ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกคนเล่นอ่ะคนเล่นจะรู้นะว่ามันให้ความรู้สึกประมาณไหน คนเล่นจะรู้ว่าเกมไหนมันแบบดูเหมือนจะแตกดีนะครับเพื่อน วายมา104หืม เอ้ยเอาหน่อยเฮ้ย ทำไมให้ความรู้สึกว่าไม่ซื้อสปินแล้วมัน แตกดีกว่าวะ โอ้โหทุกท่านรอบนี้ขาดทุนย่อยยับยับเยิน อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง กูไม่น่าชมเวนอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่า แต่แล้วแต่คนดวงไม่เหมือนกันใช่ปะเพราะฉะนั้นจะดูผมอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปลองเล่นดู นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์เลยขายของไอ้เวนเอ้ย พูดดีพูดดี4 spin มีลุ้น5มีลุ้น5มีลุ้น5รอบสุดท้ายกูขอ5โอเคสวย perfect ขายของเฉยเมื่อกี้วัดซานก็ต้องขายดิวะ จะไปรออะไรอ่ะเย้ลุยลุยดอกแรกมาแล้วผมเจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆที่มันแตกน้อยเพราะซื้อแค่10 bet 10ด้วยแหละ ผมว่า แต่ถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็จุกนะ วายมาอุ้ยวายมาพร้อมกับไอตัวคนเมื่อกี้โอ้ร้อยเดิมคูณมันน้อยไป อีกทีคูณมันน้อยไปเอาวายมา รอบนี้มีแววนะ รอบนี้มีแววนะ ยังไงชมแล้วเหลิงไหม ชมแล้วเหลิงไหมมาดูกัน ชมแล้วเหลิงไหมมาดูกัน อืม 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 มึงเป็นพวกชมแล้วเหลิงนี่หว่า ไม่ไหววะ ไม่ไหววะผมว่าต้องจัดอีกรอบนึง ต้องจัดอีกรอบนึงแต่ว่า bet น่าจะเพิ่ม น่าจะต้องเพิ่ม bet นะ โอเคขาดทุนเหมือนเดิม อาจจะต้องเพิ่ม bet รอบสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยว750ไป2,000เลยเหรอ คิดหนักเลยกู เอาหน่อยไหมเอาหน่อยวันไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มาแล้วรอบสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ โอ้โหได้แค่4 free spin ว่ะแต่เมื่อกี้ได้5ก็ยังไม่แตกนะ ต้องมาเลย ต้องมาเลยต้องมาเลยต้องมาเลย มาแล้วดอกแรก ดอกสอง กูนึกว่าจะมีดอกสาม โอ้36 บาท แต่กระปิกกระปอยมากเลยวะไอ้บ้า กระปิกกระปอยมากเลยวะ คูณ6แล้วนะ นี่คูณ6แล้วนะไม่เอากระปิกกระปอยดิ ไม่เอากระปิกกระปอยคูณ6แล้ว อุ้ยเริ่มมาเริ่มมา อุ้ยเริ่มมาเริ่มมา แล้วไม่มีวายลงมาเลยเหรอไม่มีวายตกมาถึงท้องพูดถึงแล้วก็มาเลยแต่ดูเหมือนจะไม่เยอะ ว่าแล้ว เอาวายมาอีกแล้วดู ไหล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  อุ้ยดอกนี้เน้นๆ คูณ13แล้วนะครับผมจังหวะนี้มี14โอ้ย15คุณนึกว่าจะได้คอมพิวเตอร์ อุตส่าห์คูณ15แล้วนะ ผมซื้อเท่าไหร่วะ2,700 2,200โอ้ยคูณ16แล้วมึงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โห โอ้ โห โอ้ มาอย่างสวยอ่ะเมื่อกี้เสียดาย นะทุกท่าน โอ้ ปวดหัวเลยวะ ร้อนเข้าเนื้อ ถวยบ้าเอ้ยเอานะว่าผมยังไงก็อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะฮะเพราะดวงผมอาจจะไม่เฟี้ยวสำหรับวันนี้แต่ดวงคนอื่นน่าจะเฟี้ยวแต่ผมการันตีเลยว่าเกมนี้ดีเกมนี้ให้ความรู้สึก ส่วนตัวเนี่ย บวกดี นะผมแตกไม่ยาก นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผม Crypto Gold นะผมก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเล่น หรือว่าใครที่สนใจที่จะให้ผมรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์ได้มาได้คอมเมนต์บอกมาเลยก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปดีๆรีวิวดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ เดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์ ไม่ใช่โปรไฟล์ลิงก์อยู่ใต้คลิป เกือบลืมนะทุกท่านยังไงก็ฝากไว้ด้วยฮะจังหวะนี้สวัสดีครับ